สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาสรุปประเด็นนะคะ จากคำถามนะคะที่ถามว่ามีสิทธิ์ได้เงินชราภาพไหมอายุ 55 ปีแล้ว แต่ยังไม่ยื่นลาออกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาสรุปประเด็นนี้ให้รับทราบกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะอยากให้ตรวจสอบสถานะผู้ประกันตนนะคะ เพราะผู้ประกันตนบางท่านยังไม่แน่ใจว่า ตัวเองอยู่ในกลุ่มของผู้ประกันตนมาตรา 33 39 หรือ 40 นะคะ ให้ยึดจากหลักการจ่ายเงินสมทบนะคะ ในกรณีที่เราเป็นลูกจ้างนะคะ เราจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ ในขั้นต่ำที่ 82.50 ถึง 750 บาทต่อเดือนนะคะ เพราะเขาคิดจากอัตราค่าจ้างร้อยละ 5 ของค่าจ้างตั้งแต่ 1,650 ถึง 15,000 บาทนะคะ อันนี้เรื่องการจ่ายเงินสมทบนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 คือจ่ายอัตราเดียวคือเดือนละ 432 บาทนะคะ โดยคิดในอัตราร้อยละ 9 ของค่าจ้างที่ 4,800 บาทนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 จะมีจ่ายเดือนละ 70 บาทสำหรับทางเลือกที่ 1 เดือนละ 100 สำหรับทางเลือกที่ 2 และก็เดือนละ 300 สำหรับทางเลือกที่ 3 นะคะสำหรับความเป็นผู้ประกันตนจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะคะ ถ้าผู้ประกันตนมาตรา 33 ก็คือเสียชีวิตนะคะ แล้วก็สิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างคือลาออกจากงานนายจ้างแจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็จะมีเสียชีวิตนะคะ ได้กลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 ก็สิ้นสุดลงนะคะ ลาออกนะคะ โดยแจ้งความจำนงต่อสำนักงานประกันสังคมนะคะ ไม่ส่งเงินสมทบ 3 เดือนติดต่อกันก็สิ้นสภาพ ในการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ภายในระยะเวลา 1 ปีคือ 12 เดือนนะคะ ส่งเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือน ก็จะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ถ้ายังไม่ได้เสียชีวิต หรือยังไม่ได้ลาออกที่สำนักงานประกันสังคม แต่อาจจะจ่ายหรือไม่จ่ายก็ได้นะคะ ความเป็นผู้ประกันตนจะยังไม่สิ้นสุดลงจนกว่าจะเสียชีวิต และลาออกที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ เมื่อเราตรวจสอบสถานะเบื้องต้นแล้วเราก็รู้แหละว่าเราอยู่ในกลุ่มของผู้ประกันตนท่านไหนนะคะ ดังนั้นสิทธิกรณีชราภาพสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 39 จะมีอยู่ 3 เงื่อนไขนะคะ ก็คือ จ่ายเงินสมทบครบกับไม่ครบ 180 เดือน อันนี้ขึ้นอยู่กับกรณีจะรับเงินก้อน หรือรับบำนาญเป็นรายเดือนตลอดชีวิตนะคะ กรณีไม่ครบ 180 เดือนก็รับเป็นเงินก้อนนะคะ กรณี 180 เดือนขึ้นไปก็รับเป็นบำนาญนะคะ แล้วก็ความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลงตามรายละเอียดเมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะ แล้วก็มีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์นะคะ กรณีเป็นผู้ทุพพลภาพหรือถึงแก่ความตายก็รับเป็นเงินก้อนหรือเงินบำเหน็จนะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ จะรับสิทธิชราภาพได้ ก็ต่อเมื่อครบ 60 ปี หรือถึงแก่ความตายและความเป็นผู้ประกันตนต้องสิ้นสุดลง หรือลาออกแต่จะมีให้เฉพาะในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 40 ทางเลือกที่ 2 และ 3 เท่านั้น ดังนั้นจากข้อมูลทั้งหมดที่แนะนำนะคะ ก็จะสรุปประเด็นคำถามว่ามีสิทธิ์ได้เงินชราภาพไหมหากอายุ 55 ปี แล้วแต่ยังไม่ยื่นลาออกนะคะ สรุปเป็นแนวทางให้ดังนี้เพื่อเข้าใจตรงกันนะคะ ยังไม่มีสิทธิ์รับเงินกรณีชราภาพ หากยังไม่ลาออกจากงานสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 จะครบ 55 56 60 หรือ 70 ถ้ายังไม่ลาออกจากงานก็ถือว่ายังไม่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนก็จะเบิกสิทธิ์กรณีชราภาพไม่ได้นะคะ หรือยังไม่ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนต่อสำนักงานประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 ก็ยังจะใช้สิทธิกรณีชราภาพไม่ได้นะคะ สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพทั้งในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 33 39 หรือมาตรา 40 จะรับเงินสิทธิกรณีชราภาพได้นั้นต้องสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแล้วเท่านั้นสำหรับวันนี้นะคะก็คงสรุปเป็นแนวทางให้กับผู้ประกันตนที่ยังสงสัยนะคะ ก็คือยังทำงานอยู่แล้วจะได้สิทธิชราภาพไหมจะได้ถ้าเกิดสมมติมาตรา 33 ต้องลาออกจากงานนายจ้างแจ้งสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ มาตรา 39 ก็ต้องไปลาออกที่สำนักงานประกันสังคม มาตรา 40 ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ